สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมแบงค์นะครับ วันนี้ผมจะพามารีวิว รถผมเองนะครับ เวฟ 100S ตัวเก่าเก่าแงกเลยครับ เมื่อก่อนมันไม่ได้เป็นสภาพนี้ครับ แต่ผม ตอนนี้ก็จะมาทำบูรณะให้มันสวย มาเริ่มส่วน นะครับ ขอบข้างหลังผมก็จะใช้ขอบโยโกนะครับ โยโก ทองแดง คู่นี้ซื้อมา 900 นะครับ แล้วก็สเตอร์ หลัง 30 สเตอร์หน้า ผม 14 14 30 นะครับ สเตอร์ โซ่ก็นี่นะครับ สีแดง สีแดง แล้วมัน ตัดกับสีรถ โซ่ซื้อมา 350 รถผมก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้ก็ กลุ่ม นะครับ วัยรุ่นสร้างตัวนะครับ ไม่ใช่วัยรุ่นขายตัวนะครับ <laughs> ท่อก็ของผมก็เป็น ท่อหมก ตลาดนะ ซื้อมา 1,200 ปลายของผมก็ ซื้อมาตอนนั้นประมาณ 350 ผมจะเป็นยาวนะ ยาวมาก ไม่มีอะไรมาก แล้วก็มีที่กันร้อน 350 350 เบาะก็ซื้อมาประมาณ 150 หรือ 200 เนี่ยแหละ เบาะ ต่อไปก็เป็นที่ เบรกหน้าผมใช้ของ CRG นะ ซื้อมา 250 ไม่ 250 ก็ 300 นะ เบรก สุดยอด รถเวฟร้อยคันนี้ ผมคิดว่า รอ ปิด เทอม ภาคเรียนที่ 1 ของปี 61 ผมว่าผมจะ รื้อแล้วทำสีโครง ทำอะไรใหม่หมดเลย แล้วเดี๋ยวผมก็จะ มารีวิวให้ เพื่อนๆที่ติดตามได้รับชมกันนะครับ ส่วน เสียงท่อเดี๋ยวผมก็จะ เปิดให้ฟังกันเลย อันนี้ย้ำนะครับ รถคันนี้ลูกเดิมครับ ไม่ได้ทำลูกเดิม เสียงเดินเบาครับ เสียงเดินเบา เสียงหมดปกติตามทั่วไปครับ ครับได้หน่อยเดียว ก็ประมาณนี้นะท่อหมกตลาด รถก็ดูรวมก็ไปได้ ไม่มีอะไรมาก ผมก็ ขอจบการรีวิวรถของตัวเองแค่นี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ติดตามช่องผมก็เดี๋ยวผมก็จะไปหารีวิวรถ มีพี่ชายคนหนึ่งนะครับ เอารถเวฟเนี่ยรุ่นเดียวกับผม เวฟ100S ตอนนี้ไปทำลูก 53 ตอนนี้ทำอยู่นะครับ เดี๋ยวพอทำเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาขับรีวิว แล้วก็รีวิวรถให้เพื่อนได้รับชมนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ สำหรับแค่นี้ไปแล้วครับ